มาสองแม่เลยแล้วกัน
อืม
เมื่อวานนี้สองแม่เขาไปรับอีเวนต์กันค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ต่างคนต่างที่แต่บรรดาแฟนคลับเนี่ยไม่รู้จะแยกร่างกันไปเจอยังไงนะคะ
ห้างแตกเลยไหม
รวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนด้วยห้างแตกเช่นเคยค่ะแม่แรกเลยนะคะคุณแม่สุดสตรองค่ะสาวแพท
ค่ะ
ณปภานั่นเองนะคะแฟนคลับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะคะตามไปหนาแน่นเช่นเคยนะคะ
ค่ะ
นี่แหละพาน้องเรซซิ่งมาพบปะแฟนคลับพร้อมกับอัปเดตนะคะว่าช่วงนี้หันมารับงานมากขึ้นก็จริงเพราะว่าต้องหาเงินเลี้ยงดูคนทั้งบ้านเลยแต่ก็จำเป็นต้องเลือกงานแบบไม่ให้ยาวนานมากเกินไปเพราะว่าแพทเองก็ต้องแบ่งเวลาไปเลี้ยงดูลูกชายตัวน้อยน้องเรซซิ่งวัย4 เดือนจนหลายคนบอกว่าเป็นคุณแม่ที่ติดลูกงอมแงมเลยล่ะค่ะ
ตอนแรกคิดว่าเราสามารถกลับมาแบบเหมือนเดิมได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่พอวันหนึ่งที่เราเลี้ยงลูกเองจริงๆแล้ว เราก็เลยแบบโอ๊ยมันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยงานอะไรที่มันนานมากๆหรือออกต่างจังหวัดบางทีเราก็แบบ เงินก็อยากได้นะงานน่ะอยากไปทำนะแต่แบบ โอ้โฮเราติดลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงตอนเนี้ยแพทก็วิ่ง2บ้านก็คือแพทก็อยากให้ลูกอะอยู่กับคุณย่าด้วยแล้วก็อยู่กับคุณยายด้วยเพราะฉะนั้นน่ะแพทก็จะต้องแบ่งว่า7วันเนี่ยแพทจะอยู่กับคุณย่ากี่วันแล้วก็อีกกี่วันแพทจะไปอยู่กับคุณยายเวลาแพทป้อนข้าวคุณแม่อะค่ะแพทก็จะใส่เป้แล้วให้เขาอะได้เห็นได้เรียนรู้ว่า มันเป็นหน้าที่นะลูกมันเป็นสิ่งที่หนูเนี่ยต้องทำแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยก็ลูกน่ารักขนาดนี้แล้วอยู่ในวัยที่กำลังเติบโตพัฒนาการใช่ไหมแม่ที่ไหนก็ไม่อยากจะทิ้งไปไหนทั้งนั้นแหละมาดูอีกบ้านนึงค่ะแม่กุ๊บกิ๊บ
ค่ะ นี่
สุมณทิพย์พาเจ๊เปาบางพลีออกอีเวนต์ในฐานะพรีเซนเตอร์นะจ๊ะ
โอ้ ไม่ธรรมดา
งานนี้สมฉายาเจ๊เปาห้างแตกค่ะแฟนคลับไปแห่รอต้อนรับกันแน่นเลยทีเดียวเจ๊เปาของเราก็ไม่พลาดแจกความสดใสให้พี่ป้านาอาที่ไปร่วมงานกันเหมือนเช่นเคยนะคะอันนี้อาจจะดูหน้าเดียวแต่บางหน้าเนี่ยของเธอก็มีการทักทายแฟนคลับด้วยถ้าเกิดว่าใครได้เห็นนะคะใช่การแสดงเป็นเลิศคุณแม่สุดแซ่บบอกเลยว่าตอนนี้งานอีเวนต์รุมหนักมากจริงๆนะคะแต่ว่าจำเป็นต้องลดเพราะว่าอยากมีเวลาให้น้องเป่าเปาแล้วก็หาเวลาพาไปเจอคุณพ่อบี้ที่เมืองจีนด้วยจ้า
ค่ะ เดี๋ยวนี้เขา acting เก่งนะคุณ ค่ะ อืม
ค่าตัวทราบว่าหนักเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็สมควรค่ะพอสมควรพอสมควรก็ประมาณหนึ่งก็ทำงานกับเด็กอ่ะก็อย่างนี้แหละวันเกิดครบ1 ขวบเป็นไงบ้างคะคุณดีไหมคะ ดีไหมคะยิ้มหวานเลยค่ะ ดี ก็มีความสุขได้เจอพ่อนางนางได้ไปเจอป๊าปีนางก็ happy นางก็แบบ happy เห็นไหมนางบอกนาง happy เราพยายามไม่รับงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยให้แบบให้เขาได้แบบไปเจอพ่อบ้างเลยพี่ก็จริงๆเขาก็อยากให้เราไปอยู่กับเขาแหละแต่ว่าเขาก็กลัวว่าเราจะทิ้งงานที่เรารักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เรา ก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ลองดูก็ได้ว่าจะยังไงเราก็พยายามคิดถึงลูกมากที่สุด